สำหรับพิธีกรรมภาคเช้า สาธุชนได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักกัปปวัตตนสูตร พร้อมทั้งประกอบพิธีกล่าวคำอาราธนาศีล และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรเกสร อากิบะ กัลยาณมิตรสุนิสา ทาเคชิเงะ กัลยาณมิตรฮิเดโอะ มาซึบะยาชิ และกัลยาณมิตรอาภรณ์ โอซากะ เป็นผู้นำกล่าวคำถวาย ต่อด้วยพิธีอัญเชิญดอกไม้ บุปผาทิพยมงคล ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแท่นประกอบพิธีบูชาข้าวพระ และพิธีอัญเชิญโถบูชาข้าวพระต้นเดือน จากนั้นคณะสงฆ์ห้ารูปได้แปลแถวรับบิณฑบาต ข้าวสารอาหารแห้ง จากสาธุชนผู้ใจบุญ ต่อมาในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาที สาธุชนพร้อมใจกันกล่าวคำขอขมาพระรัตนตรัย ตามเสียงหลวงพ่อธรรมชโย ผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี จี บี เอ็น และร่วมปฏิบัติธรรม พร้อมทั้งได้ร่วมพิธีบูชาข้าวพระ สำหรับภาคบ่ายเป็นพิธีทอดผ้าป่ากองบุญขยายวิชาธรรมกาย ทั่วประเทศญี่ปุ่น ครั้งที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก โดยมีเจ้าภาพสามคณะนำผ้าป่ามาถวาย ในส่วนของประธานนำกล่าวคำถวายผ้าป่าคือ กัลยาณมิตรยุพินคำล่า กัลยาณมิตรพิมพันธ์โจโนะ และกัลยาณมิตรปริศนาเทระสวา ต่อด้วยพิธีกล่าวคำถวายกองบุญอุปกรณ์ เครื่องกันหนาว โดยมีกัลยาณมิตรสุนิสาทาเคชิเงะ กัลยาณมิตรศรีสวัยการะเกต และกัลยาณมิตรอาภรณ์โอซากะ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีกล่าวคำถวายกองบุญเครื่องทำความอุ่น โดยมีกัลยาณมิตรศรีสวัยการะเกต และกัลยาณมิตรพิมพันธ์โจโนะเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้สาธุชนก็ได้ร่วมกัน ถวายปัจจัยไทยธรรมในกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีบุพเปตพลี ทำบุญอุทิศส่วนกุศล ให้แก่บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว เนื่องในวันพระใหญ่ ในโอกาสนี้กัลยาณมิตรยุพินคำล่า ประธานบุญพิธี ได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย ส่วนคณะสงฆ์ก็ได้สวดพระพุทธมนต์ ก่อนที่สาธุชนจะได้ร่วมการทอดผ้าบังสุกุล พร้อมกันนี้ท่านเจ้าภาพ ก็ได้ถวายปัจจัยไทยธรรม กรวดน้ำ และรับพรพระ ทั้งยังได้ถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกัน เพื่อไว้ตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ได้ทำร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ